ที่ปลายหมู่บ้าน มีดอนปู่ตาเก่าแก่ใต้ต้นกระบกใหญ่ เด็กๆถูกสั่งห้ามเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก เพราะมีเสียงร่ำลือว่า ผีปู่ตาเริ่มดุเริ่มเกเรอีกครั้ง ชาวบ้านเล่าว่า เวลาใครผ่านดอนตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงหัวเราะแห้งๆ เหมือนคนแก่กำลังกระซิบตามหลัง บางคนถึงกับโดนผลักจนล้มโดยไม่มีใครอยู่ใกล้เลย คืนนั้นลมพัดแรงผิดปกติ ไก่ขันทั้งที่ยังไม่รุ่ง ไฟบ้านชาวบ้านติดติดดับดับ นายมากชาวนาผู้กล้าเดินผ่านดอนหลังพาแม่ไปส่งบ้าน อยู่ดีๆก็เห็นเงาดำสูงโย่งนั่งอยู่บนศาลปู่ตา ดวงตาสีแดงลุกวาวเหมือนถ่านไฟ ผีปู่ตาเอียงคอช้าๆแล้วพูดเสียงแห้ง
พวกมึงลืมข้าแล้วใช่ไหม เสียงนั้นทำเอานายมากแทบล้มทั้งยืน เมื่อความเดือดร้อนลามไปถึงหลายครอบครัว เสียงบนสวรรค์จึงรับรู้ ท้าวเวสสุวรรณเหยียบเมฆลงมาด้วยแสงทองพุ่งสว่างกลางลานวัด
แม้เป็นกลางคืน แต่รัศมีของท่านทำให้เงาไม้หลบลี้ไปหมด ท้าวเวสสุวรรณ ผีปู่ตา เหตุใดเจ้าจึงทำร้ายชาวบ้าน สิ้นเสียงนั้นแสงทองสั่นไหวเมื่อเงาดำของปู่ตาปรากฏตรงหน้า สูงใหญ่ผิวแตกระแหงเหมือนไม้เก่า เครากรุงรังเหมือนเถาวัลย์พันรอบร่าง ก็พวกมันลืมเส้นข้า ลืมดูแลศาลข้า ข้าหิวโหย ข้าเสียใจ เสียงเหมือนฟ้ากระทบหินดังสะเทือนทั้งดอน ผีปู่ตาโกรธจัดพุ่งเข้าใส่ด้วยไอควันดำ รอบตัวเต็มไปด้วยเศษใบไม้ปลิวว่อน ชาวบ้านวิ่งหนีกันอลหม่าน ท้าวเวสสุวรรณชูตรีสุนขึ้น แสงทองแตกเป็นวงกว้างเหมือนโล่ทิพย์กันไว้ ท้าวเวสสุวรรณชูตรีสุนขึ้น แสงทองแตกเป็นวงกว้างเหมือนโล่ทิพย์กันไว้ เสียงกระแทกดังโครม ควันดำกระจายเหมือนโดนสายฟ้าฟาด ผีปู่ตาคำราม
โอยข้ายอมแล้ว
ต้นกระบอกสั่นไหวอย่างน่าสะพรึง
ท้าวเวสสุวรรณมองผีปู่ตาด้วยสายตาสงสาร เจ้าไม่ได้ต้องการอาละวาด เจ้าเพียงต้องการให้คนระลึกถึง และเคารพเจ้าตามเดิม คำพูดนั้นทำให้ผีปู่ตาถอนใจ ร่างควันดำแผ่วเบาลง ใบหน้าเหี่ยวเฉาลงไปอีกราวกับคนแก่ที่เสียใจมาก
ศาลที่ข้าเฝ้าถูกปล่อยทิ้ง หยากไย่เต็มเชือกผูกผ้าก็ขาด ไม่มีใครมาจุดธูปให้ข้าเลย
เสียงนั้นสั่นราวกับร้องไห้ เอาศาลใหม่เจ้า ท้าวเวสสุวรรณเอาตรีศูลแตะพื้น ลานดอนสว่างไสว ศาลปู่ตาเก่าคร่ำกลับกลายเป็นศาลใหม่ แม้ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นไม้สะอาดแข็งแรงมีผ้าผูกสีสด ชาวบ้านที่หนีไปกลับเข้ามา ก้มกราบด้วยความสำนึกผิด
ปู่ตา เราจะดูแลศาลท่านให้ดีต่อไป
คำสาบานนั้นทำให้ผีปู่ตาน้ำตาไหลเป็นหยดเรืองแสง ร่างควันดำจางลง เหลือไว้เพียงเงาเบาๆที่ยืนมองด้วยความพอใจ ท้าวเวสสุวรรณเอ่ยเบาๆ เจ้าจงพักเถิด เมื่อเจ้าถูกระลึกถึงเจ้าก็ไม่ต้องเร่ร่อนอีก ร่างของปู่ตาค่อยๆละลายเป็นแสงสีเขียวอ่อน ลอยกลับเข้าสู่ต้นกระบกดังเดิม บรรยากาศสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมา ศาลปู่ตาถูกทำความสะอาดทุกวันพระ ดอกไม้ธูปเทียนไม่เคยขาด และชาวบ้านรู้ดีว่า ผีปู่ตาไม่ได้ดุร้าย เขาเพียงเหงาและต้องการให้คนระลึกถึงเท่านั้น และทุกค่ำคืนที่ลมอ่อนพัดผ่านดอน จะมีแสงสีเขียวอบอุ่นวาบขึ้นเบาๆ เหมือนปู่ตากำลังยิ้มให้หมู่บ้านอย่างพอใจ